YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการเดินทางจากหัวหินนะคะกลับเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา นี่ค่ะตีสองสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะหนูยิ้มหนูแย้มกำลังนอนอยู่เลยค่ะ ขากลับคราวนี้นะคะ ไม่มีฝนนะคะ แต่เมื่อคืนนะคะก็ฟ้าร้องนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าระหว่างทางแม่ปุ๋ยจะเจออะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราถึงอุทัยธานีแล้วนะคะ เวลาเจ็ดโมงครึ่งค่ะ เอามาขับยาวเลย หนูยิ้มหนูแย้มยังไม่ตื่นเลย ฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดทางเหมือนเดิมเลยนะคะ จ๊ะเอ๋ตอนนี้หนูยิ้มกับหนูแย้มตื่นแล้วค่ะ
แล้วพ่อบอมหลับเท
พ่อบอมหลับแทนนะคะแม่ปุ๋ยแวะพักที่ปั๊มน้ำมันใช่ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมัน
ตอนนี้เวลา แปดโมงสี่สิบแปดนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะหาร้านก๋วยเตี๋ยวสดน้ำร้อนๆ อร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวรอให้พ่อบอมนอนพักอีกสัก สิบนาทีเนาะ
อีกสักครู่หนึ่ง
อีกสักครู่หนึ่งค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะออกจากนครสวรรค์นะคะ แม่ปุ๋ยแกะนี่เลยค่ะ โมจิ
แม่ปุ๋ยเหลือสีเขียวไว้ให้ยิ้มด้วยนะ
หนูยิ้มหนูแย้ม ทานข้าวก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อย
ยิ้มอยากชิมสีเขียวอ่ะ
ตอนนี้มันเหลือเหลือเท่านี้อะค่ะลูก
เอ้าใครกินสีเขียว
พ่อบอมค่ะพ่อบอม
ยังไม่ได้ชิมสีเขียวเลยอ่ะ
แต่
เดี๋ยวกินใหม่กล่องใหม่ก็ได้
อ่าหนูแย้มหนูยิ้มแบ่งให้ชิม
ขอลอง
หนูยิ้มหนูแย้มกำลังดูการ์ตูนอยู่ค่ะ ดูนิทานไทย เขาต้องขับรถ หนูยิ้มบอกว่าชุดนี้เป็นรสชาไทย อร่อยอร่อยค่ะ โมจิของแม่กุหลาบ ตอนนี้เราจะจอดข้างทางนะคะ แม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มไปดูร้านขายครกนะคะ แม่ปุ๋ยจะซื้อครกให้ย่าแต่งค่ะ โอ้ ดูสิครก ครกมีลายต่างๆด้วยนี่เป็นโดเรมอนหนูยิ้มหนูแย้มแต่นี่เป็นดอกไม้ค่ะ นี่มีดอกทานตะวันด้วยนะแต่เฮ้ยแย้มดูดินี่น่ารักมาก
คืออะไรอะคะ
ไอ้ก็ครกเหมือนกันค่ะครกจิ๋ว
นี่ทำไมมันเล็กจัง
จ้ะพกเอาไว้ บดยาเอาไว้เป็นของชำร่วยอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อเอาไว้บดยาเป็นของฝากของที่ระลึกค่ะ
อันเล็ก
อ่ะเด็กๆได้แล้วนะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยเลือกให้ย่าแต่งก่อน
ยังว่าอันนี้สวยดีอะค่ะ
ชมพูกับสีเหลืองอันนี้ เอาสองอันนี้ค่ะ หนูเอาสากด้วยนะคะ
จ้ะให้หมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วครกแบบนี้ล่ะคะ แม่ปุ๋ยอยากได้สักหนึ่งอันเอาไว้ตำส้มตำค่ะ ตอนนี้เรามาสรุปนะคะ หนูยิ้มกับหนูแย้มได้ครกเล็ก แล้วแม่ปุ๋ยได้สากครกตำส้มตำด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้ให้ย่าแต่งกับอ่าแม่น้าแนทนะคะ เราจะแวะที่ลำปางนะคะ แม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มมานี่เลยอินทราเอาเลทเป็นเหมือนเซรามิก เป็นถ้วยเป็นจานเป็นชาม
อีกสองร้อยเมตร กลับรถ
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มเตรียมตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในได้เลยค่ะ นี่นี่ไง คือเป็น signature ของที่นี่เลยนะคะลำปางต้องเป็นถ้วยกาไก่ถ้วยกาไก่ก็คือจะมีตัว
โอ้ อันนี้ก็มี
หนูแย้มต้องระวังนะลูกหนูยิ้มหนูแย้มต้องระวังนะ
ไก่ อยู่แบบนี้นะคะ เราจะไม่จับนะคะ เราจะต้องดูแต่ตามืออย่าต้องนะ
อุ้ยอันนี้น่ารักนะ
ไป เราไปตามหากันเถอะ โอ้ ตรงนี้แบบสวยมากเลย เหมือนเป็นถ้วยเบญจรงค์ ยูนิคอร์น มีถ้วยมีจาน
แล้วของฝากให้เพื่อนถ้ามันมีแต่แบบ
แม่ปุ๋ย ของฝากให้เพื่อนแม่ปุ๋ยแนะนำ
เซรามิก
ดูออมสินค่ะ นี่ออมสินอยู่ตรงโน้นค่ะ ไปเราไปดูออมสินกันดีกว่านะคะ
เฮ้ยนี่ออมสิน
นี่ยิ้มแย้มนี่น่ารัก
พวกออมสินหมูเหรอคะ
ออมสินนี่น่ารัก
แล้วเพื่อนจะชอบหรือเปล่ามันเป็นเซรามิกหรือมันจะแตก
แบบนี้ก็ได้นะ นี่เป็นพวงกุญแจยิ้มแย้ม
เฮ้ย เฮ้ย
น่ารักมาก มีเป็นโนบายอะไรด้วยค่ะ น่ารักจริงๆเลย
นี่อะไรอะคะ
ดูเป็นน้องแมวกวักด้วยนะ มั่งมีเงินทองอ้าหนูแย้มนี่น่ารักมาก แย้มนี่น่ารักมากเนาะ เป็นออมสินลูกเจี๊ยบ
น่ารักค่ะ
ตรงนี้เหมือนเป็นตั้งโชว์ค่ะเดี๋ยวดูสิมีกระต่ายด้วยนะ
คืออะไรอะคะ
ตั้งโชว์ เออนี่ก็เป็นพวงกุญแจ เป็นตั้ง ตั้งวางเฉยๆ อุ้ย อันนี้ก็น่ารักนะ จะเป็นที่ระลึกให้เพื่อนก็ได้นะ ออมสินจิ๋ว
เราจะเอาเหรียญออกยังไงล่ะ
เออนะ
อันนี้คืออะไรอะคะ
ตรงนี้เป็นอ่าพวงกุญแจถ้วยกาไก่น่ารักจิ๋ว
พวงกุญแจ ถ้วยกาไก่
อันนี้เป็นถ้วยนะ ถ้วย ถ้วยใส่ของร้อนของเย็นได้หมดเลยนะคะ โอ้ ตรงนี้ดูสิ เป็นโมบาย มีเสียงด้วยนะคะ โอ้ย อันนี้เป็นชุด เดี๋ยวยิ้มดูสิเยิ้มดูสิ
สวยมาก
เป็นถ้วยน่าน่ารักเนาะ โอ้ย หนูยิ้ม อันนี้พี่ที่จับเป็นรูปดาวด้วยค่ะ โอ้ มีของเยอะแยะเลย
โอ้อันเล็กก็ได้
เอ้ย อุ้ย เป็นถ้วยใส่ไข่ต้มไหม เอาถ้วยใส่ไข่ต้มให้เพื่อนไหม
อืม
ที่วางไข่ ไม่ว่าจะเป็นไข่ดิบ ไข่ต้ม ไข่ลวกอะไรก็ได้นะ มีหลายลายเลย เอางี้ให้เพื่อนๆก็ได้นะ ไป ลุกไปดูอื่นๆค่ะ มีอะไรอีกนะ โอ้ย หนูยิ้ม นี่น่ารัก เป็นถ้วยอะไรน่ะ ถ้วยชามน้องหมา เลยไม่ถูกเลยค่ะ เพราะมันมีเยอะมาก ตอนนี้เราตกลงกันได้แล้วนะคะ ว่าเราจะซื้อนี่เลยค่ะ พวงกุญแจ
ผมลอง
สวยค่ะ สวยค่ะ
ลองได้ไหมแม่ปุ๋ยว่า
โอ้นี่ก็สวยค่ะ
อันนี้ได้ไหมคะ
ผีเสื้อค่ะ ครบหรือยังคะเพื่อนมียี่สิบคนค่ะ
ต้องเอาไปเยอะ
นับ
แม่ปุ๋ยลองนะ
ค่ะ
ใครชอบใคร
อ่าหนูยิ้มหนูแย้มเลือกได้แล้วนะคะ ซื้อของเพื่อน แล้วก็นี่เลยได้ฟรี ดูสิแก้วแถมให้น่ารักมาก
ที่นี่มี ส่งกลับเก็บเงินปลายทางได้ด้วย
จริงเหรอ
ใช่แพ็คอย่างดี
โอเค เยี่ยมมากเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วนะคะ เดินทางกันต่อเลยค่ะ ฝนตกแบบโปรยโปรยนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มขึ้นรถเรียบร้อย ของเราแน่นมากเลยค่ะ ของเราแน่นมากดูข้างล่างเต็มไปหมดเลยค่ะ เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถึงเชียงใหม่ค่ะ ไปกันต่อเล ย
Let's go!
ตอนนี้เราเข้าเขตเชียงใหม่แล้วนะคะ เย้ เรากลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ สำหรับทริปนี้นะคะ พวกเราสนุกสนานมากๆเลย น้องๆนะคะสามารถไปติดตาม แม่ปุ๋ยนะคะพาหนูยิ้มหนูแย้มไปเล่นที่ไหนบ้างสำหรับทริปหัวหินนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ทั้งสองช่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องยิ้มแย้มทีวีหรือช่อง YimYamFamily นะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพวกเราเนาะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.